บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อินนัลฮัมดุลิลลาฮิวะกะฟาอัมมาบะดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมที่รักยิ่งครับ ก็กลับมาในบทเรียนเรื่องอัตลักษณ์ของศาสนาอิสลาม หรือว่า อัตลักษณ์และเอกลักษณ์อันโดดเด่นของศาสนาอิสลาม ในตอนที่สิบแปดซึ่งเราศึกษาจากหนังสือของมอลานาอบุลฮัสซันอาลีอัลฮัสนีอันนดวี หนังสืออัลอะกีดะตุวัลอิบาดะตุวัสซุลูกุฟีดาอิลกิตาบีวัสซุนนะติวัสซีเราะตินนบวียะห์ ก็มาถึงอัตลักษณ์ของอิสลามในประการที่ห้า ที่มอลานาได้บอกว่าอินนัลลอฮะฮุวะอัลฮากิมอัลฮะกีกี วัลฮุกมุอัลมุตลัก วะ ชะรอุดดีน มินฮักกิฮิ กะมากอลัลลอฮุตะอาลาฟิลกุรอานิลกะรีม อินนัลฮุกมะอิลลาลิลลาฮิ นั่นที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอาน ซูเราะห์อัลอันอาม และก็ ในซูเราะห์ยูซุฟ นี่เป็นต้น มอลานาได้กล่าวว่าในอัตลักษณ์ประการที่ห้าของศาสนาอิสลามในอัตลักษณ์และเอกลักษณ์อันโดดเด่นของอิสลามในประการที่ห้าก็คือ แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น แท้จริงพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นสรณะที่เที่ยงแท้ของเรานี้นั้น ฮุวะอัลฮากิมอัลฮะกีกี พระพระองค์ในภาวะที่เป็นพระเจ้า ในสภาวะที่เป็นสรณะ ในสภาวะที่เป็นผู้ ผู้ พึ่งพิงของเราในสภาวะที่เป็นผู้ประทานปัจจัยเพื่อการดำรงชีพของเรา ในสภาวะของผู้ที่คุ้มครองเราในสภาวะของผู้ที่ ให้เป็นและก็ให้ตาย ในสภาวะของผู้ทรงบริหารผู้ทรง สร้างและรังสรรค์แต่เพียงผู้เดียว ในอีก คุณลักษณะคุณลักษณะหนึ่ง ที่ขาดเสียไม่ได้และในคุณลักษณะนี้ ทำให้ คุณลักษณะนี้ของพระผู้เป็นเจ้า คุณลักษณะนี้ของพระเจ้าคุณลักษณะนี้ของสรณะ ที่พึ่งพิงในศาสนาอิสลาม ทำให้ตัวศาสนาอิสลามเองนั้น มีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์อันโดดเด่นซึ่งสำนักธรรมอื่นๆไม่อาจที่จะเข้าร่วมหรือมีส่วนร่วมในอัตลักษณ์และเอกลักษณ์อันโดดเด่นนี้ได้ นั่นก็คือ ในการตื่นรู้และก็การตระหนักและก็การมีสติไว้เสมอว่าอินนัลลอฮะฮุวะอัลฮากิมอัลฮะกีกี แท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรงเป็นผู้ปกครองที่แท้จริง ทรงเป็นผู้ออกกฎเกณฑ์ที่แท้จริง ทรงเป็นผู้ประทานธรรมบัญญัติที่แท้จริง หมายความว่ายังไง ในโลกของเราใบนี้ ไม่ว่าบุคคลจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนา ถูกไหม แม้แต่คอมมิวนิสต์แม้แต่คนที่เป็นโลกียะหรือ secular แม้แต่คนที่เป็น atheist หรือไม่มีความเชื่อใดๆในสรณะทั้งปวง ก็ยัง ต้องไปเชื่อ ผู้ออกกฎเกณฑ์ ยังต้องไปจำนนต่อ ผู้ออกกฎเกณฑ์ ยังต้องไปจำนนต่อกติกาของพรรคการเมือง ยังต้องไปจำนนต่อโปลิตบูโรของพรรคคอมมิวนิสต์ และถือว่านั่นกลายเป็นดีนนั่นกลายเป็นศาสนานั่นกลายเป็นมรรคที่ต้องใช้ชีวิตเดินไปตามนั้น ลองดูซิว่า ผู้คนที่เป็น atheist ผู้คนที่เป็น secular สมรสอย่างไร เพราะ ผู้คนเหล่านี้ไม่มีความเชื่อในเรื่องรูปแบบของศาสนาไม่จำเป็นต้องไปยังโบสถ์เพื่อให้ผู้แทนพระศาสนจักรทำการสมรสเพราะเขาบอกว่าพระศาสนจักรที่เป็นผู้แทนของพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าไม่มีจริง เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปโบสถ์เพื่อให้ผู้แทนพระศาสนจักรสมรสเรา เราไม่ต้องไปไป หาวลีในศาสนาอิสลามไม่ต้องไปหา วลีที่ได้รับการแต่งตั้งที่รับวานวะเกนมาเราไม่ต้องให้มีกระบวนการอีหยาบแล้วก็กบูลกระบวนการที่วลีเสนอแล้วก็ เจ้าบ่าวสนองตอบว่าจะสมรสกับ บุคคลในปกครองของวลีนี้ ไม่ต้องมีพยานสองคนไม่ไม่เชื่อว่าจะต้องมีกฎเกณฑ์ว่าต้องมีมะฮัดไม่เชื่อว่าต้องมีมี มีมีมีเรื่องเหล่านี้ทั้งหมด แต่ก็ปรากฏว่า เอทิสก็ดีและก็ secular ก็ดีหรือคอมมิวนิสต์ก็ดีหากจะสมรส ก็ต้องไปสมรสตามมาตรฐานและตามมาตรการ ตามธรรมบัญญัติที่โปลิตบูโรหรือคณะกรรมการผู้ปกครองคอมมิวนิสต์ออกไว้ คุณต้องไปทำหนึ่ง สอง สามต่อไปนี้เช่นไปจดทะเบียนสมรส <coughs> นั่นก็เป็นกระบวนการของนิกากะเวน แต่เป็นกระบวนการที่ไม่ได้มาจาก ฮุวัลลอฮ์อินัลลอฮะฮุวะอัลฮากิมอัลฮะกีกีไม่ได้มาจากอัลลอฮ์ตะอาลาซึ่งเป็น ผู้ทรงประทานธรรมบัญญัติผู้ทรงประทานชะรีอะห์ผู้ทรงประทานกติกาผู้ทรงประทานกฎหมาย แต่คุณก็ยังต้องมาจากพระเจ้าบางองค์อยู่ดี มาจากสรณะบางองค์อยู่ดี นั่นก็คือมาจาก กฎหมายที่ออกมาจากคณะกรรมการโปลิตบูโรหรือคณะกรรมการผู้ปกครองรัฐคอมมิวนิสต์หนึ่งใดก็ตาม หรือมาจากสาธารณรัฐ หรือมาจากกฎหมาย ที่บรรดา ผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายซึ่งเป็นผู้อาวุโสเกษียณมาจาก ภาครัฐต่างๆมาร่วมกันร่างกฎหมายเป็นกติกาเป็นธรรมบัญญัติขึ้นมา ด้วยเหตุนี้เองอิสลามจึงได้สอนว่า ว่าเหตุใด เราจึงควรนอบน้อมเป็นมุสลิมยอมรับในอิสลาม เพราะว่า แม้คุณจะไม่ยอมเชื่อว่าอิสลามมาจากอัลลอฮ์ แต่ให้คุณมาใช้สติตื่นรู้ไตร่ตรอง ว่าถ้าอย่างนั้นกติกาที่ไม่ว่าจะมาจากหนึ่ง สอง สามก็ดีเนี่ยมีกติกาอันใดที่ สมบูรณ์เพียบพร้อมประเสริฐและบริสุทธิ์สะอาดมากกว่าในอิสลาม เพราะว่าคณะกรรมการโปลิตบูโรของคอมมิวนิสต์ ก็จะ พกไว้ซึ่งความรังเกียจความชิงชังความเป็นความมีอคติ ความไม่บริสุทธิ์ในหัวใจอันเนื่องจากประสบการณ์ที่เติบโตมา ที่สั่งสมมาที่ได้รับมาจากความกดดันของสังคมจากสังคมกระดุมพีจากสังคมศักดินาจากสังคมเหลื่อมล้ำของชนชั้นจากสังคมที่ผู้มีโอกาสมากในสังคมข่มเหงและเอารัดเอาเปรียบผู้ด้อยโอกาสในสังคม กฎเกณฑ์และกฎหมายต่างๆเหล่านั้นจึงออกมาจากความไม่บริสุทธิ์ เพราะออกมาจากประสบการณ์ของผู้ร่างผู้ร่างในพรรคคอมมิวนิสต์หรือในระบบการปกครองคอมมิวนิสต์ซึ่งอุดมไปด้วยอคติต่อชนชั้นวรรณะต่อชนชั้นกระดุมพีต่อชนชั้นปฏิกิริยาต่อชนชั้นศักดินาและและและทั้งหมด ส่วนผู้ที่น้อมรับชะรีอะห์ในอิสลาม ก็เพราะว่า ชะรีอะห์ในอิสลามนั้นไม่ได้ลงมาอันเนื่องจากอคติต่อ ต่อชนชั้นนายทุน ไม่ได้มีอคติต่อชนชั้นกรรมาชีพไม่ได้มีอคติต่อชนชั้นแรงงานไม่ได้มีอคติต่อชนผิวสีไม่ได้มีอคติต่อต่อ ชนผิวต่างภาษาไม่ได้มีอคติต่อ ผู้คนต่าง ต่างชาติต่างตระกูล เพราะด้วยเหตุนี้เอง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้เทศนาว่า กุลุกุมมินอาดัม วะอาดัมมินตุรอบ แท้จริงมนุษยชาติทั้งหลายพึงมีสติสังวรเถิดว่า เจ้าทั้งปวงไม่ว่าจะแตกต่างด้วยผิวพรรณและภาษา และก็ฐานะฐานันดรหรือฐานะทางทรัพย์สินอย่างไรก็ตาม เจ้าทั้งปวงล้วนเป็นลูกหลานสืบมาจากอาดัม และอาดัมนั้นหาได้ มาจากมาจากหมอกเพลิงมาจาก รัศมีมาจาก น้ำอมฤตอันใดไม่อาดัมนั้นมาจาก ฝุ่นธุลีดิน ที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงสร้างขึ้นมา เป็นโมเดลเป็นรูปร่างและเป่าวิญญาณลงไปในเขา นี่เองจะทำให้มนุษย์ ได้มีสติได้ตื่นรู้ได้เข้าถึงธรรม และขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทำให้เราทั้งปวง ได้มีดวงตาเห็นธรรม ในในธรรมะในข้อที่ ห้าที่มอลานะอบุลฮัสซันอาลีอัลฮัสนีอันนัดวีได้ให้ได้ให้ไว้ว่าเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์อันโดดเด่นในศาสนาอิสลามซึ่งสำนักธรรมอื่นๆไม่สามารถเข้ามาร่วมได้ ก็ด้วย ความยะเกณและก็อะกีดะห์และก็ความเชื่อในข้อที่ว่าอินนัลลอฮะฮุวะอัลฮากิมอัลฮะกีกีแท้จริงอัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงเป็นผู้ออกธรรมบัญญัติที่แท้จริง ทรงเป็นผู้ประทานชะรีอะห์ที่แท้จริงทรงเป็นผู้ประทานกฎเกณฑ์ที่แท้จริงซึ่งต่างจากกฎเกณฑ์ ทั้งปวงที่มนุษย์ชุมนุมกันร่างขึ้น ด้วยผลประโยชน์ของกลุ่มของคณะของพรรคการเมืองของฝ่ายที่ยึดอำนาจรัฐได้หรือของกลุ่มชนชั้นที่ชนะและยึดครองประปกครองสังคม ร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาลานะกูนันนะมินัลคอซิรีนและการเข้าถึงธรรมะนี้และการตื่นรู้นี้และการมีสติในความสัตย์จริงข้อนี้นั่นเองเป็นที่มาที่ใน อายะฮ์กุรอานเราต่างพากันกล่าวว่าร็อบบะนาซอลัมนาอันฟุสนาโอ้องค์พระผู้อภิบาลของเราแท้จริงเราได้เบียดเบียนตนของเราเป็นอย่างยิ่ง วะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะอิลลัมตัฆฟิรลานาวะตัรฮัมนาและมาดแม้นว่าพระองค์ไม่ได้ทรงเมตตาต่อเราและอภัยโทษต่อเรา ละนะกูนันนะมินัลคอซิรีนแน่นอนเราจะเป็นผู้หนึ่งที่ขาดทุนย่อยยับและไม่มีสิ่งใด คว้าติดตัวเป็นกุศลกรรมไว้ได้ในชีวิตหลังความตายและชีวิตในวันฟื้นฟื้นคืนชีพในโลกหน้าซึ่งเป็นชีวิตอันอมตะยั่งยืนของเราเลย วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์